สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมช่วงนี้เนี่ยนะครับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยกำลังเป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีทริคดีๆมาบอกนะครับผมว่าเรานำข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยไปไหว้เทพองค์ไหนแล้วจะปังไปไหว้เทพองค์ไหนแล้วจะเฮงที่สุดนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปหาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะครับผมไปครับ
เอาอะไรจ๊ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงขายยังไงครับ
เอ่อครึ่งโลนั้นเจ็ดสิบแล้วก็ถุงเนี้ยเนี่ยเนี่ยสามสิบแถบนี้สี่สิบหรือจะเอามากกว่านี้
เอาเอาเอาสามสิบแล้วก็มะม่วงด้วย
เอายังไงนะพูดใหม่
เอาสามสิบแล้วก็มะม่วงด้วยครับ
เอาได้
มะม่วงขายไงเอ่ย
มะม่วงโลสามห้า
อืมเอาครึ่งมะม่วงสักครึ่งโลก็ได้ครับ
ได้ได้ยิบมาให้พี่เลยยิบส่งมาให้พี่เลย
มันเท่าไหร่ครึ่งโลลูกนึงได้ไหม
เออได้ได้ประมาณนั้นนะน้อง <laughs> นี่ก็ไม่ถึง
อ่าเกือบครึ่ง
อ่ะสิบห้าบาทก็ได้ สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทครับ
นี่แบงค์พันนะ นี่ครับผมได้มาแล้วครับข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อยเดี๋ยวเราจะเอาไปไหว้เทพองค์ไหนไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์นะครับและเทพที่เราจะมาไหว้ก็คือพระพิฆเนศนั่นเองครับ ซึ่งที่ผมได้คำแนะนำจากเพื่อนๆที่บูชาพระพิฆเนศนะครับเขาได้แนะนำว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านน่ะชอบมะม่วงสุกเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนอกจากพระพิฆเนศแล้วก็ยังมีพระแม่อุมาด้วยนะครับที่ชอบมะม่วงสุกไปครับผมเดี๋ยวเราเอาข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อยไปไหว้พระพิฆเนศกันครับ ไปครับผมเดี๋ยวเรามาไหว้กันดีกว่าครับ นี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงผม ซึ่งพระพิฆเนศที่นี่นะครับก็จะเป็นที่เคารพบูชาเป็นที่นับถือของเด็กๆมหาวิทยาลัยศิลปากรมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่อยู่ละแวกพระราชวังสนามจันทร์ด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับหลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเดินดูเดินชมบริเวณรอบๆของพระราชวังสนามจันทร์กันนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนจะร่มรื่นแค่ไหนนะครับ ไปกันครับ นี่นะครับก็คืออนุสาวรีย์ย่าเหลนะครับเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของรัชกาลที่หกนะครับที่ท่านเนี่ยรักและก็เอ็นดูเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ตอนเย็นๆนี่นะครับก็จะมีคนทั่วไปเนี่ยนะครับมาออกกำลังกายมาวิ่งมาเดินจ็อกกิ้งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจเอาไว้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม ซึ่งจากพระราชวังสนามจันทร์เนี่ยนะครับก็สามารถมองไปเห็นนี่เลยองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เจดีย์ใหญ่ๆอยู่ตรงนู้น เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับผมถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเนี่ยก็ลองเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปไหว้พระพิฆเนศหรือว่าไหว้พระแม่อุมาก็ได้นะครับเพื่อจะโด่งดังเหมือนน้องมิลลิกับเขาบ้างนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้ละครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ